อุทาหรณ์ผู้ใช้งานเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงโดนไฟดูดมีให้เห็นกันทุกปีนะครับ แล้วพอมีข่าวแบบนี้ออกมาใครๆก็จะบอกว่าต้องใช้เครื่องที่มีมาตรฐานสิ แต่เพื่อนๆอาจจะไม่รู้มาก่อนนะครับว่ามาตรฐานมอก.แบบบังคับของเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง เพิ่งจะออกมาเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่เอง ถ้าไม่มีขายไม่ได้ผิดกฎหมายนะครับ เรามาตรฐานมอก.นี้เราต้องดูอะไรบ้าง แล้วเขาจะช่วยให้เราปลอดภัยได้ยังไง เดี๋ยวมาดูกันในคลิปนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Daddy's Tips ครับผม เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงถือว่าเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ใช้กับน้ำ ถ้าเกิดว่าจะใช้งานให้ปลอดภัยจริงๆ เราต้องการอุปกรณ์ป้องกันทางไฟฟ้าค่อนข้างหลายตัวเลย ยกตัวอย่างเช่นเต้ารับมาตรฐานที่มี สาม ขา เราต้องมีสายดินที่ลากไปที่ตู้ Consumer Unit ส่วนสายลายจากเต้ารับก็ควรจะต้องมาเชื่อมต่อเบรกเกอร์กันดูด อาร์ ซี บี หรือว่า อาร์ ซี บี โอ นะครับ แล้วที่ตู้ก็ต้องมีสายดินที่ลากไปที่แท่งกราวลงดินจริงๆด้วย และถ้าเราต้องใช้ปลั๊กพ่วงก็ต้องใช้ของมีมาตรฐานที่มี สาม ขารวมขาดินด้วยเท่านั้นถึงจะปลอดภัยนะครับ แต่ผมเชื่อว่ามีไม่กี่บ้านหรอกครับที่จะมีอุปกรณ์ครบแบบนี้ เพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการลดความเสี่ยง แล้วก็ควรจะใช้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงที่มีมาตรฐานมอก.เอาไว้ก่อน ผมก็เลยไปหาเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงรุ่นราคาเบาๆหน่อยที่ใช้ตามบ้าน แล้วก็มีตรามอก.ด้วยนะครับ มาเป็นตัวอย่าง เครื่องนี้ก็เป็นของ โฟร์ Energy รุ่น แอล ห้า ซึ่งเขามีตรามอก.หกศูนย์สามสามห้า เล่ม สอง วงเล็บ เจ็ดเก้า ขีดสองห้าหกสาม นะครับ ซึ่งณปัจจุบันในท้องตลาดมีไม่กี่เจ้าที่ได้มอก.ตัวนี้ แล้วสำคัญคือเขาเป็นมอก.บังคับด้วย ถ้าไม่มีขายไม่ได้ผิดกฎหมายนะครับ ซึ่งผมก็ได้ไปหาข้อมูลแล้วก็สรุปมาทั้งหมด เจ็ด ข้อว่าเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงที่มีมาตรฐานมอก.เนี่ยเราต้องดูอะไรบ้างนะครับ จุดแรกที่เราดูได้ง่ายๆเลยก็คือต้องมีตามมาตรฐานมอก.แบบบังคับอยู่ที่ตัวผลิตภัณฑ์ แล้วก็มี คิว อาร์ Code ที่เราสามารถที่จะตรวจสอบผู้รับใบอนุญาตได้ง่ายๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตรามอก.นี้เป็นของบริษัท โฟเทค เวิลด์ จำกัด ถ้าเราสแกนออกมาแล้วเราได้ชื่อบริษัทที่ตรงกัน แล้วก็รายละเอียดของผลิตภัณฑ์เป็นเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง ก็แสดงว่าถูกต้องนะครับ เครื่องนี้ก็มีมาตรฐานมอก.แน่นอน ข้อสอง ตัวปลั๊กแล้วก็สายไฟเป็นจุดที่สำคัญมากๆ ซึ่งเต้าเสียบที่ได้มาตรฐานมอก.ดูง่ายๆว่าต้องเป็นขากลม แล้วก็มีฉนวนหุ้มที่ขาลาย แล้วก็ขานิวตรอน แล้วก็ต้องมีขากราวด้วยเสมอนะครับ ก็เพื่อให้เสียบกับเต้ารับมาตรฐานได้แน่น แล้วก็ป้องกันไฟรั่วได้ด้วย ส่วนสายไฟก็ต้องได้มาตรฐานเช่นเดียวกัน ซึ่งตัวนี้เขาใช้สายแบบ หกศูนย์สองสองเจ็ด IEC ห้าสิบสาม ขนาด สามคูณศูนย์จุดเจ็ดห้า ตารางมิลลิเมตร ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ ส่วนถ้าเต้ารับไม่มีรูสายดิน ผมก็แนะนำว่าให้ใช้ปลั๊กกันดูดเพิ่มนะครับ ซึ่งตัวนี้เขาก็จะมี สอง ขาอยู่แล้ว แล้วก็มีวงจรที่สามารถที่จะตัดไฟเมื่อเกิดเหตุการณ์ไฟรั่วได้นะครับ ข้อ สาม ตามมาตรฐานแล้วตัวเครื่องต้องมีการกันน้ำอย่างน้อยในระดับของ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า นั่นคือต้องป้องกันการฉีดน้ำจากสายยางแรงดันต่ำทั่วทิศทางได้อย่างน้อย สาม นาที ซึ่งระดับนี้ก็จะสูงกว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้งานกลางแจ้งส่วนใหญ่ที่จะอยู่ในระดับของ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ ที่จะป้องกันละอองน้ำจากทั่วทิศทางเท่านั้น เราจะสังเกตว่าสวิตช์ของเขาก็จะเป็นแบบกันน้ำ แล้วก็ตรงกล่องไฟก็จะกันน้ำจากรอบทิศทางเลยนะครับ แล้วถ้าเรามาดูข้างใน จุดเชื่อมต่อต่างๆก็ต้องทำให้แน่นหนาเลย แล้วตรงนี้ผมสังเกตว่าสายไฟที่เข้าไปในมอเตอร์ก็อยู่ในกล่องด้วย ก็จะกันน้ำไปในตัว การกันน้ำในระดับของ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า นี้ก็จะช่วยลดโอกาสในการเกิดไฟรั่วได้เยอะ เพราะว่าน้ำจะไม่เข้าไปโดนในส่วนที่มีไฟฟ้านะครับ แต่ยังไงก็ตามเราควรจะวางเครื่องให้ห่างจากจุดที่โดนน้ำ แล้วถ้าเครื่องโดนน้ำจนเปียกจริงๆ เราควรจะหยุดการใช้งานแล้วก็เช็ดให้แห้งก่อน จนเรามั่นใจว่าตัวเครื่องแห้งสนิทเราถึงจะกลับมาใช้งานอีกครั้งนะครับ ข้อ สี่ เครื่องต้องมีคู่มือการใช้งานที่แสดงการใช้งานอย่างปลอดภัยเอาไว้นะครับ แล้วก็ต้องมีข้อควรระวังจากการใช้งานติดอยู่อย่างชัดเจน สามารถที่จะเข้าใจแล้วก็ปฏิบัติตามได้ง่ายนะครับ ข้อ ห้า จุดยึดน็อตกราวที่ตัวเครื่อง ต้องแน่นหนามีความปลอดภัย สามารถที่จะถอดเข้าออกได้ไม่หลวมขั้นต่ำ สิบ ครั้ง ตัวน็อตยึดต้องสามารถรับแรงกระแทกได้ สิบ นิวตันเมตร โดยที่ไม่รูด เพื่อให้มั่นใจว่าเครื่องจะมีสายดินป้องกันไฟรั่วได้ทุกเวลา ข้อ หก สายฉีดแรงดันที่มากับเครื่องต้องสามารถรับแรงดันของเครื่องได้ ซึ่งต้องมีระบุสเปคการรับแรงดันที่ฉนวน แล้วก็ควรต้องมีฉนวนหุ้มทั้งเส้นนะครับ ผมยกตัวอย่างเครื่องนี้ที่เขาใช้มอเตอร์แบบ induction แรงดันเขาอยู่ที่ เจ็ดสิบ บาร์ แล้วก็แรงดันสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบ บาร์ อัตราการไหลของน้ำอยู่ที่ ห้า ลิตรต่อนาที ซึ่งสายฉีดน้ำที่มากับตัวเครื่องเขาก็มีความยาวอยู่ที่ เจ็ด เมตร แล้วก็มีระบุชัดเจนอยู่ตรงสายว่ารับได้ สามสิบหก เมกะปาสคาล ถ้าหน่วยเป็นบาร์ก็คือ สามร้อยหกสิบ บาร์ เพราะฉะนั้นรับแรงดันของตัวเครื่องได้สบายอยู่แล้ว แล้วก็มีฉนวนหุ้มตลอดเส้นด้วยนะครับ แล้วก็ข้อ เจ็ด ก็คือเรื่องของปืนฉีดน้ำ ปืนฉีดน้ำก็ต้องรับแรงดันของเครื่องฉีดน้ำได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นตัวนี้เขียนว่ารับได้อยู่ที่ สิบแปด เมกะปาสคาล หรือว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ บาร์นะครับ แล้วก็อยากให้เพื่อนๆสังเกตว่าเขามีพลาสติกหุ้มส่วนที่เป็นโลหะทั้งหมดเลย ซึ่งตรงนี้ก็จะช่วยลดความเสี่ยงในการทำงาน ถ้าเกิดว่ามีไฟรั่วมาตามสายจริง แล้วเราไม่ได้สัมผัสส่วนที่เป็นโลหะ ไฟก็จะยังไม่ดูดนะครับ แต่ยังไงก็ตามวิธีนี้ก็จะเป็นแค่การป้องกันได้ส่วนหนึ่ง ถ้าตัวเราเปียกแล้วเราไปสัมผัสสายน้ำที่มีกระแสไฟ มันก็ดูดได้เหมือนกันนะครับผม นอกจากเรื่องมาตรฐานความปลอดภัยทางไฟฟ้าแล้ว การเลือกเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงก็ถือว่าเป็นจุดที่สำคัญเช่นเดียวกัน ซึ่งผมก็สรุปมาเป็นหัวข้อดังนี้ โดยใช้ โฟร์ Energy รุ่น แอล ห้า เป็นตัวอย่างนะครับ ข้อ หนึ่ง เราควรจะใช้เครื่องที่เป็นมอเตอร์แบบ Induction เพราะว่าเสียงเครื่องก็จะเงียบกว่าไม่รบกวนเพื่อนบ้าน แล้วก็สามารถใช้งานได้ต่อเนื่องทนทานมากกว่าเครื่องที่ใช้มอเตอร์แบบมีแปรงถ่าน ทั้งนี้เนื่องจากมอเตอร์แบบ Induction ก็จะสะสมความร้อน แล้วก็มีรอบการทำงานที่น้อยกว่ามอเตอร์แบบมีแปรงถ่านนะครับ ข้อ สอง มอเตอร์ควรจะมีอุปกรณ์ Overload ติดตั้งอยู่ภายในมอเตอร์ด้วย อุปกรณ์นี้ก็จะช่วยตัดการทำงานของมอเตอร์เมื่อมีความร้อนขึ้นสูง ก็จะช่วยยืดอายุการใช้งาน แล้วก็จะปลอดภัยมากขึ้นด้วยนะครับ ข้อ สาม ก็คือคุณภาพงานประกอบแล้วก็เกรดของพลาสติกที่เอามาทำตัวเครื่อง ซึ่งพลาสติกควรจะเหนียวแข็งแรงแล้วก็สวยงามปิดมิดชิด ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสไปจับของจริงก่อนที่จะเลือกซื้อ เราควรจะดูที่จุดนี้ด้วย เพราะว่าส่งผลโดยตรงต่อความปลอดภัยนะครับ แล้วเราก็ควรจะดูงานประกอบของปืนฉีดน้ำด้วยว่าต้องเป็นของคุณภาพสูงเพื่อที่จะใช้ได้ยาวๆนะครับ แล้วก็ข้อ สี่ ผู้ใช้ตามบ้านก็ควรจะดูเพิ่มเติมในเรื่องของความสะดวกในการจัดเก็บขนย้ายแล้วก็ใช้งานนะครับ ผมยกตัวอย่างเครื่องนี้ที่เขามีสายไฟยาวถึง ห้า เมตรเลยนะครับ แต่ว่าเขามีที่เก็บสายไฟอยู่ด้านหลังเครื่อง ซึ่งเราสามารถที่จะพันสายไฟเอาไว้ข้างหลังเครื่องได้ทั้งหมดเลยเป็นชุดเดียวกันนะครับ แล้วก็เครื่องนี้ก็จะมีที่เก็บปืนฉีดน้ำเอาไว้ด้านหลังด้วย เวลาที่เราเอาไปเก็บก็จะเป็นชุดเดียวกันทั้งหมดเลย ถ้าพูดถึงเครื่องฉีดน้ำ Flow Energy รุ่น แอล ห้า เครื่องนี้ เขาก็จะควบคุมการทำงานส่วนใหญ่ในบ้าน เหมาะกับการใช้งานเริ่มต้น ล้างไม่เยอะ ล้างไม่ต่อเนื่องยาวนาน และเขาก็มีแถมกระบอกฉีดโฟมเอาไว้ล้างรถด้วย ก็ถือว่าช่วยอำนวยความสะดวกได้เยอะมากเลยนะครับ สรุปก็คือเป็นรุ่นเริ่มต้นราคาเบาหน่อย มือใหม่ใช้งานง่ายๆ เก็บสะดวกไม่เกะกะ แล้วสำหรับช่างแอร์ก็สามารถที่จะมีติดรถเอาไว้เพื่อเป็นเครื่องสำรองได้ ซึ่งเขาก็จะมีแถมเป็นหัวแปรงหัวสวมเร็วมาให้นะครับ โดยที่สายของเครื่องฉีดน้ำเครื่องนี้เขาก็จะจำกัดต่อได้เฉพาะปืนของเขาเองนะครับ แต่ว่าหัวแปรงอันนี้ก็จะช่วยแปลงปลายสายให้เป็นหัวสวมเร็วแบบ เอ็ม สิบสี่ หลังจากที่แปลงแล้วเราสามารถที่จะใช้สายไปต่อกับปืนแล้วก็หัวฉีดน้ำได้อีกหลากหลายเลยนะครับผม เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นหัวแบบนี้ เพราะฉะนั้นช่างแอร์หรือใครที่มีปืนหรือว่าหัวฉีดของเดิมอยู่แล้ว เมื่อเราใส่หัวแปลงนี้เข้าไปเราก็สามารถที่จะใช้เครื่องฉีดน้ำกับอุปกรณ์เดิมได้อีกหลากหลายเลยนะครับผม ตอนนี้กระแสของการ ดี ไอ วาย ทำสิ่งต่างๆด้วยตัวเองก็กำลังมาแรงนะครับ เป็นไปได้ผมก็อยากจะให้เลือกใช้อุปกรณ์ที่มีมาตรฐานมอกเพื่อที่จะลดความเสี่ยงให้ตัวเองด้วย ส่วนเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงของ Flow Energy ที่เขามีมอกก็จะช่วยให้ผมมั่นใจขึ้นเยอะในตอนที่หยิบมาใช้ แล้วก็ตอนที่แนะนำให้คนอื่นนะครับผม โดยที่ราคาของเขาก็จะสูงกว่าเครื่องราคาถูกต่างๆที่ขายกันตามออนไลน์ แต่เราก็จะได้ของที่มีมาตรฐานเขารับประกันให้ หนึ่ง ปี มีศูนย์ซ่อมอยู่ทั่วทุกภาคในประเทศไทย ซึ่งผมมองว่าเราซื้อมาเราใช้คุ้มแน่นอน แล้วไม่ต้องเสี่ยงกับเครื่องที่ไม่มีมาตรฐานด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจผมก็จะใส่ลิงก์เอาไว้ที่คำอธิบายใต้คลิป แล้วก็จะปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์นะครับผม เพื่อนๆสามารถไปดูกันได้นะครับ แล้วถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Daddy Tip ด้วยนะครับผม วันนี้ไปก่อนนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ